นี่วันนี้ได้ ได้จิ้งจกมาจิ้งจกสองหาง เป็นเครื่องรางนะ เป็นเครื่องราง นำโชคว่า แล้วก็ ป้องกันภัยก็ว่าเวลามีภัยจิ้งจกจะคอยเตือนใช่ไหม ก็จะคอยกันภัยให้เราแล้วก็มีโชค มีเสน่ห์นะจิ้งจกสองหางเนี่ย เคยมีคดีหนึ่งอะจำได้ไหมที่ ผู้หญิงสักจิ้งจกสองหางแล้วแบบโอ้ยผู้ชายเยอะแยะเลย ถึงขนาดผู้ชายต้อง เอ่อสู้กันเพื่อแย่งเลยนะคดีนั้นอ่ะ เนี่ยของของดีเหมือนกันนะจิ้งจกสองหางอันนี้รุ่นสองเลย อันนี้ว่าจะใช้เอง